สวัสดีพี่น้องอยู่กับสองเจคำคือเก่าเมื่อนี้ อุ้ยเด็ดอลีโล
สวัสดีพี่น้องพบกับพ่อกับเจ๊คำที่เก่าที่เดิมที่พาไปส่ง อิหยังก็
เมื่อนี้เขาในเมียงเดี๋ยวเขาในเมียงรถกับสีลายๆสิไปสงกระดูกกันพ่อท่านหน
ตอนในเมียงแต่ว่าสิไปส่งอันอิหยังก็ไอ้ ท่านูแม่ท่านหนูเนาะ
ซึ่งเป็นอันพ่อท่านแบบว่า เก่าแก่แบบว่าศักดิ์สิทธิ์อัน แบบว่าแบบว่าประชาชนนับถือจังซี่หั้นนะ เพิ่นก็เสียแต่เฮิงเลยแหละแต่ว่าสิมาสงกระดูกเอ้ยรถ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  แต่ว่าสิมาสงกระดูกเพิ่น
แบบว่าอันย่างนะกันย่างแบบ คนละฝั่งเลยนะเฮีย
อันที่รถหลายๆนี่จอดจอดอยู่นี่แม่นอันเขาเจ้ามาส่ง กระดูก แล้วก็มีผ้าป้าน้ำบอกเออแห่ผ้าป้าน้ำเออแม่นแล้ว
ป้าน้ำมีบ่
มีแห่ผ้าป้านะ
บ่ได้ฮู้บ่ได้ฮู้
บ่แม่นเขาเจ้าแห่นะมั้งผ้าป้านะ เขาเจ้าน่ะสิแห่เลยแหละแห่ผ้าป้านะ รถหลายหลาย
สายรถอันนี้หอด
ไผกา ร่วมแห้งร่วมใจมา โหดส่งอันกระดูกเพิ่น ไผกาศรัทธานะ ทางหน้าก็สิเป็นบ่าวเจ
ว่าก็บ่ค่อยเก่งมือนี่โอ้เจ็บ
กับสาวจอน
ปวด ฟันยางมากเลย บ่ได้ฮู้บ่ได้คิดเลยว่าสิได้มานะบ่เจ็บไปชวน ลูกมึงออกมาแห้งสิมาเลยไป
เฮาก็บ่ถือหมวกวะ
บ่มีหมวกเด้อว่าสิเอามาบ่ได้เอามา
มีอยู่หักบ่ถือ
หลายๆ
คนหลายหลาย
คณะครูบาอาจารย์มาห่วมและก็ลูกเณรมาห่วมตลอดถึงเฒ่าแก่แน่โวมการนั่งนอกทั้งพ่อเจ้าเมืองรองเจ้าเมืองหรือคณะทุกภาคส่วนเด้อแขนงการปกสปกสเน้นหนัก ปอครัวโล่งครัวแม่ครัว แม่ เลี้ยงทั้งหลายเด้อขอผมโมทนาน้ำหลายหลายโฮมท่านทุกภาคส่วน
กล้องเจอกล้อง
อาลูกพาลูกเน่นเด้อหนแล้วโยมพ่อโยมแม่ไปก็เลือกเอา
ไปส่งอยู่ไสนี่นะ
สิ่งที่คิดว่าตัวเองดีใจ
ไปส่งอยู่ไสเนี่ย
ก็เชิญได้เลยตลอดถึงผู้ที่ โหดสงอติพระทานหนูพระปริปุโน กระทั่งหอผลิตภัณฑ์ของเพิ่นเด้อไว้ที่ขึ้นกราบไหว้บูชาก็เชิญเลยมื้อนี้เต็มที่มื้ออื่นก็ได้แต่ว่าหากสิได้ปิด กันมื้อนี้เนี่ยบ่ได้ปิดเปิดอยู่ตลอด มีหอรสโคกมันไปตามเรื่อง แล้วแต่ฉะนั้นก็ขอขอบคุณขอบคุณขอบใจคณะครูบา อาจารย์ที่มาร่วมงานเด้อขนม ตกบกพร่องแนวใดกะขน้อยรับผิดแต่ผู้เดียวรับแก้ไข
คนหลายแฮง
เปลี่ยนแปลง ไปปีหน้าเด้อขน้อยเด้อคณะครูบาอาจารย์ตลอดถึงสามเณรลูกว่าลูกเณร ตลอดทั้งออกตนญาติโยมขอบใจหลายๆที่มาร่วมบุญโมทนา ท่านในข้าวครั้งนี้ บ่หน่อยก็หลายถือว่าเป็นประเพณี
คือหลายแท้
ฮะ
ของประจำปี
คือหลายแท้
เดือน
พ่อแม่ครูบาอาจารย์พระเจ้าประสงค์ ในช่วงปีใหม่ ผมเป็นอย่างไรพ่อแม่พ่อแม่เฮา เออ เปียกในช่วงปีใหม่
ว่าต่อยอดในบ้าน
เพื่อให้สุขภาพทุกความแข็งแรง
ที่ทำเพื่อบ้านบ้านท่าไทยสร้าง
เออมาเด้อมาเด้อ
ไปไปส่ง
นะ
เอาผู้ใด
และ
ผู้ว่าผู้ยังบ่ได้
เด้
เข้ามาสง
อ เป็น
พ่อแม่ครูบาอาจารย์ของเฮา
เฮาเนาะ
มาเด้อ
เนาะต่อยอดตอนนี้ไม่ใช่ร้อยบาทครอบครัวแม่กองหีกองนี่ต่อยอดเศร้าพันเกครอบครัวแม่
เพิ่นหกเพิ่นส่งแล้วก็เพิ่นไหลลงมาแล้วก็สิไหล
เซงเนาะ ตาติ้วต่อยอดห้าสิบบาทครอบครัวพอใส
ยาพ่อก็นั่ง
บ้านน้ำผู้ต่อยอดร้อยบาทครอบครัวนางบานบ้านปากซองต่อยอดร้อยบาทครอบครัว อาจารย์ดีเนาะปากซองต่อยอด
ทางนี้ก็สิเป็นอัน
ห้า สิบพันกีบเนาะและก็วัดป่าป่าประชุมเนาะเป็นอนุโมทนาก็มีปัจจัยอยู่
รถมาส่งยาพ่อ ทางนี้ก็ได้ ทางนี้ก็แบบว่า
ร้อย
หัวส่งแล้วกันยาพ่อแล้วก็มาตบหัวตบน้ำหอม ให้โชคให้ลาภขอพร
สนเด้อให้เจ้าเจริญไปหมดทุกสิ่งสรรพสิ่งเตียงบ้านรัตนาต่อยอดสาวพันเก็บสาธุ แม่ออก แม่ออกแหล่ทงสีเมืองต่อยอดสาวพันเก็บ
นะ ไปตาเซิงไปเซิงไปเซิง
แม่ออก นะ แม่ออกจันทีต่อยอด บ้านทงสีเมืองหนึ่งร้อยบาทสาธุแม่ออก แม่ออกพ่อบ้าน
เฮาส่งแล้วแล้วเฮาก็สิได้ออกเลยแหละพี่น้องเอ้ยแต่ว่า
บ้านรัตนาต่อยอดหนึ่งร้อยบาทแม่ออก
มาพ่อเพิ่นนั่นตีดนตรีเฮาก็เลยอันแว่เบิ่ง ผู้เฒ่าเพิ่นฟ้อนเพิ่นมีม่วนมีความสุข
แม่ออกเวียงไส้ ต่อยอด สาวพันกีบแม่ออก แม่ออกนุพรบ้านสารคำต่อยอดสาวพันกีบหากเข้ามาด้วยไม่ออกเยอะมันสิหมดเวลาเด้อ
มา
มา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  อ่า เข้ามาเข้ามาเนาะ
เออม่วนแล้วนี่นี่แล้วนี่แล้วม่วน
แม่ออก แม่ออกแม่ ต่อยอดสิบพันกีบแม่
คนก็ยังลั่งเข้ามาอยู่บ่เศร้าเนาะ คนก็ยังลั่งไหลเข้ามา
ต่อยอดหนึ่งแสนกีบสาธุ ขอให้แต่ความสุขความเจริญเด้อคิดสิ่งใดก็ให้ได้สิ่งนั้นให้มีแต่ความเสียเด้อ
สงแล้วล่ะพี่น้อง คนหลายหลาย สีเมื่อแล้วบัดนี้
เมื่อแล้วพี่น้องเอ้ยแล้วแล้ว เมื่อแล้วพี่น้อง
แล้วแล้วสีเมื่อแล้ว
มันฮ้อนมันถ่ายบ่ได้โทรศัพท์ก็ดี
มันฮ้อนมัน แดดอีหลีโลโพดโพ
แดดนี้เหรอ
คนก็หลายหลายไผกาอยากมาส่งมาโหดเพิ่นเนาะ
นี่
ไผก็นับถือเฮ้ย
มันคือ นึกว่ารถบ่ได้ นึกว่ารถบ่ได้สตาร์ทได้แค่เข้าไปใกล้ๆมันฮ้อนมึน
สตาร์ท เสียงมันอยู่ได้ยินอยู่เสียงรถสตาร์ท มาฮอดแล้วก็นั่งของหมอกแกกแมกเมื่อยแห้งมันแดด
มันฮ้อนหลายพี่น้องเอ้ย
มันแดด
ลงช่องบ่เนี่ย YouTube
เย่เย่
YouTube ขาย
ขายมาห่านปลาเผามานั่งอยู่ห่านปลาเผา
ป่าเผา แม่ค้าป่าเผาเนาะพี่น้อง
อันนี้อันเป็นเจ้าของอัน ห่านขายปลาเผาพี่น้อง สวยงามเลิศเลอ perfect ปลาปลาเผา
บ่เจ๋บ่เจบ่เจต้องมาว่าเมื่อยแห้ง
เบาเจ เบาเจแบบบ่ไหว
ไม่บ่ไหวว่าซั่น เสียงเสียงยืนยัน เขาเขาน้ำก็บ่ได้กิน
สิได้เป้าน้ำเอาเลยเลยเบิ่งคักแล้วมันแดดแห้งหันนะอืม
เป้าน้ำ แดดแห้งนี้พี่น้องเอ้ย
ปลาแล้วก็มีแต่ตัวใหญ่ๆยังงั้นมารีวิวปลาให้เราซะก่อนเอาขายขายขาย ลูกค้าแล้วเขา นี่เลยพี่น้องคลิปนี้กา
เก็บภาพบรรยากาศแค่นี้เนาะพี่น้องคลิปหน้าพอกันใหม่
สบายดีพี่น้อง
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อพี่น้อง